โอเค สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านตอนนี้ อยู่กับเกมฟุตบอล RNG นะครับผม เราจะมาตามล่าหาเลียวเนลเมสซี่นะครับผม ฮะ โรนัลโดงั้นเหรอ อะไรครับเนี่ย โอเค มาผมมาสุ่มเฮ้ย ได้เอเดนฮาซา เอเดนฮาซาผม บ้าปะเดี๋ยวใช้กู sell เลยเหรอ ได้เอเดนฮาซานะครับผม You can get money from sale card ก็ได้ก็ได้โอ้โหเร็วมาก ให้ตู sell เอเดนฮาซางบ้าปะเนี่ย มาสุ่ม โอ้ เฮ้ย ได้ใครได้ใครกูตัว มาร์คร้อย โอ้ย มาสุ่ม auto เลยครับ สามชอบ เมสซี่เมสซี่เฮ้ยวินิซิอุส เลวานด็อกกี้ สุ่มไป กิสมัน อะไรเนี่ยให้มัน search อะไร เฮ้ยเนย์มาร์ เนย์มาร์ครับผมโอ้โหซาโช นี่ฮาเลน เฮ้ยได้ฮาเลนทุกคนฮาเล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 นเซ็กซี่บอล โอ้โหคุ้มจริงๆเลยฮะ อะไรนี้ผมขายเฮ้ยลูกกุลิต เจ๋งลูกกุลิตครับผม ฟานเพอร์ซี่ เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง แรดฟอร์ดขายครับไม่เชียร์แมนยู อย่าโกรธผมนะ เดี๋ยว sell ทิ้งไปก่อน หาเงินครับโอ้โหตอนนี้รวยเละ รวยเละเลย โอ้โหไนเออร์เหรอ เฮ้ยลาฮิมสเตอร์ลิงโอ้โหขายเลยครับ กากคิดมัน กูตัว เกป้าลูกุลิตเฮ้ยดีดีดี ลูกากูขายเลยครับหาตัง โอฟาน่า ขาย แอนโทนีโอ้โหผมไม่เหลือครับ ขายครับผมเฮ้ยได้ฮาแลนด์ ได้ฮาแลนด์ครับผม แม่จอนครับ จอนครับอ้าวทำไมรูปไม่โหลดครับเนี่ย โหลูกกุลิตโคตรเยอะขายกัน พอกันโอ้โหลามอส ลามอสด้านนี้ไม่ดีรอยคีน แต่ทำไมจอนครับมันไม่ขึ้นอ่ะ เอามาดูกันต่อสุ่มอะไร แอนโทนีโอ้โหเกลือ แพทเทิร์นเรือ เราดู stop กัน อะไรอ่ะเอามา กดหาเล่นมาเลยครับผมแล้วก็วินิซิอุส เนมา โบเวเดอาซิส แล้วก็อีกตัวหนึ่ง จนครับไหมมันไม่ลื่น เอาลูกกุลิตมาเลย ไม่ได้ไม่ได้เราไม่ได้เวลา เราได้ความสามารถครับผม ลูกกุลิตนั่นแหละมา ต้องหาเล่นแล้วป้าจังหวะเนี้ย มา รู้แล้ว ไม่จำเป็นครับไปเลยไปเลย โอ้ยมี400 ล้านแล้วโอ้โห มันไม่อยากคุยกับโรนัลโดเลย อะไร you can use cat by or give multiplayer you มา จงครับผมขายเลยแล้วกันนะ รอยขีดเอ้า มาว่ะ มาว่ะครับเขามาว่ะ อุ้ยทีมเขามาดีเหมือนกันนะครับ ไม่เอาฮาแลนด์ลงไปเลย ฮาแลนด์ select ฮาแลนด์ ยิงเข้าไป ฮาแลนด์ฮาแลนด์ แป๊บนึงนะเดี๋ยว go back กัน เข้าสู่เกมแป๊บ วินิซิอุส ไอโทนี่ว่ะ เอาวินิซิอุสไปกินก่อน อันนี้เล่นแบบขำๆนะ เกมแบบ คุณภาพจะไม่ได้ดีมากนะ แต่ว่าก็เล่นขำๆ yes ไปเลยครับ กุลิตมา ลูกกุลิตผมไปเลยครับ จบยัง โอเค จบแล้ว มาสุ่มต่อครับผม โอ้โห ดีจริงๆเลย แล้วนี่ขาย ลูกกุลิตขายหน่อย ตัว มาก็ร้อย ชื่อมันเล่นคุ้มมากเลยฮะ หาเล่นคุ้มจริงเล่นอะ ฮาซา บูโน่ บูโน่ขาย หาตังค์ หาตังค์ครับ ตอนนี้หาตังค์ ไม่มีตังค์ครับ จน เฮ้ย วันได วันได เก็บวันได โดนครับ มันไม่เห็นหรือว่าเขาหารูปไม่ได้ สุ่มไปก่อน ไม่มีตังค์เยอะ รวย <laughs> รวยจัดแต่ท่านผู้ชม โห นี่ขายนักบอลหรือขายอะไรวะ นี่ขายนักบอลใช่ไหม โอ้โห สุดยอดเลยครับผม นี่ขายนักบอลหรือขายอะไร ซูมไป เฮ้ย โฟเดน เกมรู้สึกหาเงินง่ายเกิน ไป มา ดูซิ โอ้โห เลฟยาชิน เฮ้ย เฮ้ย ได้แฮร์รี่เคน โอ้โห สุดจริงๆอ่ะทุกคน นี่ผมมีการ์ดดีๆเยอะเลยฮะ ปั๊บ มานะ แรชฟอร์ดขาย ยอมครับรวย โอ้โห ตัวนี้รวยเลย แป๊บนึงนะ เซลกับเลเอนโตนี่เนี่ย โอ้โห500 ล้านแล้วครับ โอ้โห ทีมมันสุดครับ ผมพูดเลยว่าทีมผมสุด ครับ โอเค มาสุ่มต่อครับผม เห็นว่ามาเฮ้ยเล่นยาชิฮะฮะฮะยาชิกูเล่นกองหลังเหรอวะ เฮ้ยโรนัลดินโญ่ เดอะบอย ลามอสลามอส สุดยอดเลยว่ะ ขายหมดไม่สนจริงๆ คือ กิฟมันขาย ลามอส วันได เดี๋ยว เล่นยาชินผมเล่นกองหลังเหรอครับเนี่ย เดี๋ยวเซลก่อนแป๊บนึง เจอซาก้าโรนัลดินโญ่มา มาดูต่อ ลูกากู เวลาติ กูตัว วันได ซานโช ซอน อยากได้การ์ดโหดๆนะครับ มา สุ่มไปเรื่อยๆ แป๊บนึง มา หยุดกัน หยุดกันครับผม มาดูนักเตะกันบ้าง ที่ผมได้มานะฮะ มารีวิวกันเลยดีกว่า เอามาผมมารีวิวเลยกันนะ มีเลวานดอฟสกี้ 400 ล้านครับผม มีฮาแลนด์ แฮร์รี่เคน จูดเบลลิงแฮม วินิซิอุส เดอะบอย บอเวเด้ บุกโยซาก้า ฟิลโฟเดน โรนัลดินโญ่ เลฟยาชิน ฮาแลนด์ เนม่า โรดี้ ฟานเพอร์ซี่ เลวันดอฟกี้ ฟันไดฮาซา บูโน่ มาโกร้อย เมสันเมาส์ แรดฟอร์ด ซอน ยอนครับ รอยคีน ลูกากู ลุกุลิต มาโกร้อย ซานโชขายทิ้ง เบอร์กินถอย รามอสขาย แอนโทนีขาย หาตังครับ ตังไม่มีครับผม โอ้โห จนจัดแต่ท่านผู้ชม โอ้โห ขายนักเตะหรือขายอะไรวะเนี่ย ขายนักเตะหรือขายรถ โคตรรวย ขายไป ขายไป ชึบชึบ ขายไป มาผมจะมา battle นะฮะ ขอเปลี่ยนนิดหน่อยนะฮะ เอาเป็น ก๊อตมาแล้ว เลวันดอฟกี้นะฮะ เปลี่ยนหน่อย มันโยก โอเค ดีละ โอเค ไม่มี มา รอผม มาสิ อุ้ยมา เฮ้ยหยุดหยุดหยุดก่อน โอ้ โหเมสซี่เลยเหรอโอ้โหตายตาย หาเล่นมา จะไหวปะวะ ผมไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า เจอเมสซี่ โอ้เขาชนะ มันโยกไป มาเขาเอ็มบัปเป้แน่เลยอ่ะดูทรงละ อุ้ยเฮลิเคนผมไหว หมา1-1หมานันดิโย ใครเดียว เนม่าไปเนม่า ใครเขาใครมาวะ อุ้ยนันโยมาดิครับเนม่า ตายแล้วตายแล้วมากดลี่มาเลย <laughs> เปิดร่างกดเลย ไม่เอาอะ เล่นกันจนไพ่สุดท้ายเลยอะทุกคน เล่นกันจนไพ่สุดท้ายเลยอะเหลือไพ่สุดท้ายแล้ว เหลือเขาเหลือไอ้บ๊อบเป้ไม่ใช่เหรอ ไม่น่าไหวเฮ้ยเอ้า โอ้เขาไหวเขาสู้เนาะ มา งั้นสุ่มไปยาวๆเลยครับ แล้วสุ่มไปเรื่อยๆ งั้นผมมาดู ไม่ไปมันจะไม่ตาม ก็ต้องไปอยู่ดิ โอเคกลับ เฮ้ยป๊อปเป้ เฮ้ยใคร สู้ไหมโรนัลโด โอ้ย ที่สุด รอ สุ่มไปเลย งั้นสุ่มไปยาวๆเลยแล้วกันนะครับ เราจะไม่ได้พูดนะเพราะเราสุ่มอยู่ เดี๋ยวดูสิ ผมเปิดเลยแล้วกันนะ แล้วผมขายเลย รีเจนเก็บไว้ โอเค เดี๋ยวมา เฮ้ย เปเล่ เอ็มบัปเป้กอตลี่อ่ะ มา ผมจะเปิดไปเลย